นี่ผมทราบมาว่านะไอ้แจกเงินให้กับคนอายุ สิบหก ถึง ยี่สิบอะ
คนละ หนึ่งหมื่น บาท ดิจิทัลวอลเล็ตอะที่เขาว่ากัน
อาจจะไม่แจกแล้ว
เฟสที่สามเนี้ยค่ะ
อาจจะไม่ทำเก็บเงินเอาไว้ทำอย่างอื่น
ค่ะ อืม
อาจจะไม่ทำและที่เหลือเนี่ยน่าจะได้ยากแล้ว
ค่ะ
คงจะจบแค่คนแก่นั้นนะ
อืม ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะคือเขาเขาต้องระวังแล้วอันนั้นก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดเขาจะทำซึ่งตอนนี้ผมฟังท่านรัฐมนตรีคลังท่านพูดล่าสุดเนี่ยบอกว่าถ้ามันมีความจำเป็น อาจจะต้องขยายเพดานหนี้สาธารณะ
จากตอนนี้
จากตอนนี้ร้อยละเจ็ดสิบเมื่อเมื่อเมื่อเทียบกับ จี ดี พี เนี่ย
จะขยายเป็นเท่าไหร่ยังไม่รู้อะค่ะ
จะเป็น เจ็ดสิบห้า แปดสิบ อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยถ้าเขามีความจำเป็นจะต้องขยาย ก็ ก็สิ่งที่ต้องการคือคำอธิบาย
ค่ะ
นะว่ามันจำเป็นจริงๆนะ เศรษฐกิจเราเป็นอย่างนี้เราต้องกระตุ้นเราต้องมีอะไรเงี้ยแต่ว่าจะทำโครงการแบบ